ตัดทุกปัญหาในการเลือกสุขภัณฑ์ด้วย NEOREST LS สุขภัณฑ์อัจฉริยะจากแบรนด์ TOTO ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ทันสมัยเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ การันตีด้วยรางวัล iF Design Award 2022 และ Red Dot Design Award 2022 ด้วยความเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น จะขาดไม่ได้เลยเรื่องการใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยรางวัลการันตี Green Good Design Award 2023 ดีไซน์ที่โดดเด่นมีให้เลือกถึง 3 สี 3 สไตล์ Black Nickel Silver ในเรื่องของความสะอาด NEOREST LS ยังใส่นวัตกรรมที่เรียกว่า eWater Plus ที่ช่วยทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในโถ ก้านฉี่ และใต้ฝารองนั่ง ให้คุณมั่นใจได้ว่าโถสุขภัณฑ์ของคุณจะสะอาดทุกครั้งที่ใช้งานด้วย NEOREST LS สัมผัสสินค้าตัวจริงและรับข้อเสนอโปรโมชั่นอีกมากมายได้ที่โชว์รูม TOTO SCG Home บุญถาวรนครสวรรค์ และสำหรับลูกค้าสาย Content Creator สามารถเข้าร่วมกิจกรรม TOTO Creator Contest 2025 ภายใต้หัวข้อ Enhance Your Lifestyle ชิงรางวัลมูลค่ามากกว่า 80,000 บาท สนใจสแกน QR Code แล้วเข้ามาถ่ายทำได้ที่โชว์รูม TOTO SCG Home บุญถาวรนครสวรรค์นะครับ TOTO Life Anew.